E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ตอนนี้สำหรับใครที่เฝ้ารอเวลากลับบ้านนะคะ ใกล้เวลาแล้วค่ะ อีกนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังห้าโมงเย็นกับอีก ยี่สิบเอ็ด นาทีต้องบอกว่า ในขณะที่คุณกำลังจะเดินทางกลับบ้านก็ขอให้คุณถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ การใช้รถใช้ถนนมันต้องประกอบไปด้วยสติจริง ๆ เราไม่รู้หรอกว่าบนถนนมันจะมีคนที่สติหย่อนคล้อยหย่อนยานมากน้อยแค่ไหน บางคนก็ไม่ได้ตั้งใจจะหย่อนกระทั่งเราเองบางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะหย่อนนะคะคุณผู้ฟังแต่มันก็มีลูกเผลอนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไหวพริบสติจะทำให้เรารอดอยู่พอสมควรกันเลยทีเดียวในหลากหลายสถานการณ์ไม่ว่าจะรับมือกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดย สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อย่างเช่นรถหรือว่าอารมณ์ของคนอื่นนะคะอารมณ์ของคนอื่นเราก็ควบคุมไม่ได้คุณผู้ฟังถูกไหมแล้วมันมากระตุ้นอารมณ์เราด้วยเหมือนกันอย่างเมื่อเช้ามีข่าวบอกว่า คุณพ่อไปกับลูกใช่ไหมปรากฏว่าขับรถไปแล้วได้กลิ่นน้ำมัน คุณพ่อพอได้กลิ่นน้ำมันปุ๊บก็เลยออกมาจากรถสุดท้ายนะคะพอลูกหนีมากับคุณพ่อออกจากรถพอคุณพ่อลูกออกมาใช่ไหม รถไฟท่วม รถไฟท่วมแบบเป็นเห็นเป็นรูปไฟอ่ะคุณผู้ฟังในเห็นในเนื้อข่าวเป็นอย่างนั้นเลยจริงๆอ่ะนะคะ คือแบบมันเป็นการตัดสินใจในขณะนั้นจริง ๆ เพราะฉะนั้นนะคะ จมูกหูตาคงต้องใช้ตลอดบางครั้งเราเปิดเพลงดังๆเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงนู่นนี่นั่น อาจจะหรือดูคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย ก็ระมัดระวังกันด้วยละกันนะคะ ช่วยกันค่ะอยู่บนท้องถนน ระวังกันทุกคนเราระวังเขาระวังอุบัติเหตุจะได้เกิดน้อยที่สุด เพราะว่าเราไม่เดาไม่ได้เลยว่าเราจะเจอกับผู้ร่วมใช้รถใช้ถนนแบบไหนสำหรับใครที่ได้อ่านข่าวตามมาเรื่องแก๊งที่ไปขึ้นไปทำบุญกันทุกปี อันนั้นก็ ถ้าไม่ได้ต้องเจอกับตัวแบบนั้นก็ถือว่าโชคดี แต่คนที่เคยเจอกับคนที่รวมตัวกันเป็นร้อยคัน หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย ก็ขอให้ทุกคนกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยได้กลับไปทานข้าว กลับไปนอนแล้วเริ่มต้นวันทำงานกันจริง ๆ ในวันพรุ่งนี้ อันนี้วันนี้เป็นวันซ้อมค่ะ แต่เรื่องที่อ้อมกำลังจะบอกคุณผู้ฟังอ้อมไม่ซ้อม อ้อมบอกจริงทุกวันแล้วอ้อมบอกแบบซีเรียสเพราะมันจะอยู่ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้กับเงินออมนะคะ การออมเงินกับออมสินด้วยเงินฝากระยะสั้น จริงๆเขามีหลากหลายนะคะคุณผู้ฟังหลายช่วงหลายแบบ แต่ในช่วงที่ถึง สามสิบ พฤศจิกาเนี่ยจะเป็นเรื่องของเงินฝากระยะสั้น ที่ดอกเบี้ยแรงติดสปีดส่งท้ายสิ้นปีกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแบบ เก้าสิบเก้า วัน รับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เทียบเท่าเงินฝากประจำอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพียงเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ฝากเพิ่มครั้งละ หนึ่งพัน บาท ฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล บุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยไปเลยเต็มๆไม่เสียภาษีนะคะ อย่างที่บอกกับคุณผู้ฟังตั้งแต่วันที่หนึ่งถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด สอบถาม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม และช่วยป้องกันฟันผุด้วยพลังคูณสอง ต้องฟลูโอคาริล
ยืนยันมาแล้วนะคะพุธนี้พี่อั๋นมานั่งอยู่ตรงนี้แทนพี่เผือกพร้อมกับต้นหอมและก็เติ้ลสองชั่วโมงสามทุ่มถึงห้าทุ่มศูนย์ สอง หก หก ห้า แปด สาม เจ็ด สามโทรเข้ามาพร้อมๆกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มช่วยป้องกันฟันผุด้วยพลังคูณสองต้องฟูโอคาริลค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เตรียมลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้นะคะเรียกได้ว่าวงการบันเทิงวันนี้คึกคักกันเหลือเกินคืนนี้ทิชานะคะก็เป็นละครเรื่องใหม่นะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นทางช่องวันนะคะติดตามดูกันว่าจะเป็นยังไงเพิ่งเปิดตัวกันไปในขณะที่ วันพุธก็ต้องติดตามแม่หยัวอย่างบ้าคลั่งนะคะรวมไปถึงต้องคิดอีกว่าอยากเห็นใครมาฟีดกับหมูเด้ง อ่ะอยากเห็นใครฟีดกับหมูเด้งเอาศิลปินแบบไหนหรือจะเอาเป็นมิเนยหรือต้องเอาเป็นศิลปินในตึกหรือยังไงคนนอกตึกได้ทำตัวไม่ถูกคิดยากจริงๆเพราะว่า ดูรู้สึกวาไรตี้เหลือเกินรวมไปถึงใครที่อยากดูหนังดีๆนะคะวันนี้เอาข่าวมาบอกก้าวสู่สามสิบปีค่ะวันนี้ list หนังราคาดีนะคะกับเมเจอร์คุณผู้ฟังสามสิบบาททุกในเรื่องหลายๆเรื่องเลยอะเฉพาะวันนี้นะคะอ่ะ entertain ตัวเองกันซะบ้างบางทีเราร้อยคนอื่น entertain เราไม่ไหวค่ะส่วนอ้อม entertain คุณด้วยเพลงที่คุณช่วยอ้อมเลือกแล้วอ้อมก็เอามาเรียงเรียงกันได้บ้างไม่ได้บ้างต้องขอโทษเอาไว้ตรงนี้ด้วยเจอกันอีกทีขอวันหยุดสองวันวันนะคะอ๋อเจอกันห้องนู้นวันพฤหัสเช้าสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
จะทำอะไรไม่เคยถูกใจกับเธอสักอย่างแค่จะเดินไปไหนเมื่อไรต้องเดินกับเธอสักห่างตั้งแต่ในวันนั้นมาจนในวันนี้เพื่อนคนนี้ไม่มีเรื่องให้น่าจำจะใครกับใครต่อใครจะดูเป็นคนสำคัญแต่กับฉันคนนี้ทำตัวห่างเหินกับเธอทุกวันจนถึงในตอนนี้ตอนที่เธอมีเขาคงสงสัยว่าทำไมฉันต้องซึม
ที่ฉันทำแปลกไป ที่เธอเคยแปลกใจ ไม่รู้พูดได้ไหม
เพื่อนที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอคนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ เขาไม่เคยมองผ่านเธอถึงเธอมองผ่านไปกว่าจะพูดออกมาได้มันก็สายเหลือเกินที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอเจ็บที่รู้ว่าเธอรักใครรักใคร ถึง เธอรู้ความจริงแล้วเรื่องคงไม่เปลี่ยนไปที่ทำได้ในตอนนี้ก็แค่ลืมให้ลง
เพิ่งรู้จะทำให้เธอถูกใจต้องทำเช่นไร ก็เพราะเขาเพิ่งเข้ามาทำให้เห็นให้ดูนี่ไง ก็เพียงแค่บอกรักก็เพียงแค่บอกไปเรื่องแค่นี้ทำให้ฉันทำไม่เป็น
จะกับใครกับใครต่อใครจะดูเป็นคนสำคัญอ่ะแต่ไอ้ฉันคนนี้กลับทำตัวห่างเหินไปจากเธอทุกวันอ่ะจนมาถึงในตอนเนี้ยตอนที่เธอไปมีเขาเจอดัดจะจะเจอดัดจะจะเจอดัดเจอดัด
ที่ฉันทำแปลกไป ที่เธอเคยแปลกใจ ไม่รู้พูดได้ไหม
เรื่องที่เธอไม่รักรักเธอรักเธอคนที่เธอไม่เคยสนใจสนใจ
เขาไม่เคยมองผ่านเธอที่เธอมองผ่านไป
ว่าจะพูดออกมาได้มันก็สายเหลือเกินเธอไม่รักรักเธอรักเธอเจ็บที่รู้ว่าเธอรักใครรักใคร